แล้ววันที่ 28 พฤษภาพี่กี้ทำเรื่องยกเลิกใช่ไหมคะเขาก็ refund เงินมาให้ แต่เรื่องพีคมันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เงินอะเราได้คืนไม่เท่ากัน แป๋วมากๆเลยนะคะอันนี้คือความรู้ใหม่ของพี่กี้เลย ก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้มาให้ทุกคนว่าต้องระมัดระวัง สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่กี้มีเรื่องราวมาแบ่งปันนะคะ กับมือใหม่เวลาที่เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เราก็จะต้องจองโรงแรมนะคะ ในพวกเว็บไซต์ Booking ต่างๆนะคะ ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆค่ะ พอดีเพิ่งกลับมาจากทริปสิงคโปร์นะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็ตอนนี้โควิดเริ่มซาลงใช่ไหมคะ คนก็จะออกไปท่องเที่ยวกันหลังจากไม่ได้เที่ยวมาประมาณ 2 ปีได้นะคะ พี่กี้ก็คิดว่าเออสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วที่จะไปเที่ยวตอนนี้นะคะ ทีนี้เราก็จองโรงแรมผ่านทางเว็บไซต์ Booking.com นะคะ ไม่ได้มีปัญหากับ Booking นะเขาดีมากๆเลย ปกติอะพี่กี้จะใช้ประจำทั้งจองในประเทศนะคะ แต่เป็นคนที่จองแล้วเนี่ยก็ไม่ยกเลิก คือจองแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้ ทีนี้วันนี้ประสบการณ์คือเราอะจองโรงแรมผ่าน Booking.com นะ โรงแรมที่เราอยากจะพักมาก ๆ เลย ทริปนี้อยากจะพักใกล้ไชน่าทาวน์นะคะ แล้วก็ จะได้เข้าเดินใกล้ ๆ MRT เพราะว่ารอบก่อนที่เราไปเนี่ย ไปอยู่ในแถวย่านธุรกิจนะคะ ห้องจะใหญ่หน่อย แต่ว่าเดินไกลไม่ไหวแล้วอายุเยอะนะคะ ทริปนี้ก็เลยแบบอยากอยู่ไชน่าทาวน์อยากพักที่โรงแรมนี้นะคะ ชื่อว่า Hotel Mono นะคะ ดูจากรูปแล้วเป็นไงคะมินิมอลสวยมากๆ Hotel Mono เนี่ยเต็มตลอดเลย ไม่มีช่วงว่างเลย เพราะว่าคนเนี่ยจะไปเที่ยวกันเยอะมากๆนะคะ พี่กี้ก็เลยไปเลือกอีกโรงแรมหนึ่งก็คือโรงแรมนี้นะคะ V Bencoolen นะ ก็คิดว่าโอเคล่ะ ก็จองไป ทีนี้ก็จองแบบยกเลิกได้ free cancellation เขาก็จะบอกว่าคุณสามารถยกเลิกได้ในวันที่เท่านั้นเท่านี้ ถ้าคุณยกเลิกก่อน คุณจะไม่โดนปรับอะไรเลย พี่กี้ก็เลือกแบบนั้นนะคะ จองเสร็จก็ต้องเอาบัตรเครดิตนะคะ ตึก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 เขาก็ชาร์จเราไปเลยนะ600 กว่า US สิงคโปร์นะคะ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ ยังเข้า Google อยู่ก็ปรากฏว่า อุ้ย Hotel Mono เนี่ย3วันผ่านไป ไปเจอว่า Booking.com เนี่ยมี Hotel Mono ว่างอยู่ 1 ห้องหรือ 2 ห้องเนี่ย พี่กี้ก็เอาแล้วเอาแล้ว 2 จิต 2 ใจ ก็เอาเอาเอาอยากพักที่นี่ ก็เลยจอง Hotel Mono ไปนะคะ ใน 3 วันถัดมา แล้วก็ไปยกเลิกโรงแรมแรกนะคะ การยกเลิกเนี่ยเขา Booking.com เนี่ยทำง่ายมาก ๆ เลย ก็คือเข้าไปที่การจองของเรา แล้วก็กดว่าฉันอยากยกเลิกนะคะ เขาก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาถามว่าทำไมเราถึงอยากยกเลิกนะ เราก็บอกว่าเออเหตุผลเพราะแบบนี้แบบนี้ เขาก็แล้วก็กดไป เขาก็ให้เรายกเลิกง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วเขาก็ส่งอีเมลกลับมาว่าโอเค เราได้ยกเลิกการจองของคุณเรียบร้อยแล้วนะ เงินจำนวน 600 กว่าดอลลาร์เนี่ยจะถูก refund เข้าไปในบัตรเครดิตของคุณ จะมาถึงคุณประมาณ 7-12 วันเราก็โอเคเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรฉันได้เงินคืนแล้ว แล้วฉันก็ได้โรงแรมที่ฉันจะไปพักแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมพวก SG Arrival Card นะคะ ถ้าเกิดจะเข้าสิงคโปร์เนี่ยต้องลงทะเบียนนู่นนี่นั่นซื้อประกันเดินทาง เตรียมแลกเงินไปบางส่วนนะคะ แล้วก็ทำทริปว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ ก็ไปยุ่งเรื่องนั้น แล้วก็จนถึงวันเดินทางแล้วก็ไปเที่ยวลันลาจนมีความสุขกลับมานะคะ ใบเก็บเงินของบัตรเครดิตนะคะ ก็มาถึงนะคะ ก็ปรากฏว่าพี่กี้ทำการจองไปเนี่ย 25 พฤษภา เขาก็ชาร์จเงินเรามาแล้ว 600 กว่าดอล แล้ววันที่ 28 พฤษภาพี่กี้ทำเรื่องยกเลิกใช่ไหมคะ เขาก็ refund เงินมาให้ แต่เรื่องพีคมันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ที่ตั้งใจฟังมานะก็คือว่าเงินน่ะเราได้คืนไม่เท่ากัน แป๋วมากๆเลยนะคะ อันนี้คือความรู้ใหม่ของพี่กี้เลย ก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้มาให้ทุกคนว่าต้องระมัดระวังเหตุผลมาจากอะไร มาจากอัตราแลกเปลี่ยนของเงินค่ะ วันที่เราจ่ายกับวันที่เราได้รับเงิน refund เนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนมันต่างกัน 25 บาทกว่ากับ 24 บาทกว่าอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เงินของพี่กี้น่ะหายไปอ่ะประมาณนะคะเกือบ 1,000 บาท โอ้โห หลายๆคนบอกโอ้โหฟังมาตั้งนาน 1,000 เองเหรอคะคุณ อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับพี่กี้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความรู้ใหม่ เป็นบทเรียน เป็น case study ที่เราควรจะต้องตระหนักเรื่องนี้ด้วยนะว่าเราจะยกเลิกการจองโรงแรมเนี่ย ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย มันจะมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวนะคะ พี่กี้ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะ 1,000 บาทเนี้ย เอาเข้าจริงนะ เราสามารถเอาไปกินกาแฟ เอาไปขึ้นรถ MRT เอาไปซื้อของที่ระลึกฝากเพื่อน เอาไปกินอาหารอร่อยๆสิงคโปร์ เอาไปเป็นค่าเข้า museum อะไรก็ได้ไงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครบางคนนะคะ สักหนึ่งคนก็จะมีความสุขแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยไม่รู้มาก่อน ส่วนเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนได้ชมแล้วบอกพี่กี้เคยมีประสบการณ์ค่ะ แบบนี้เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าเคย refund แล้วได้เงินมากขึ้น หรือมันมีอะไรยังไงมาเล่า story นี้กันได้นะคะ พี่กี้ก็ทำช่องใหม่นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาแบ่งปันรีวิวเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ มีคอมเมนต์ติชมอะไรกันก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ว่ามีคาเฟ่เก๋ๆเนี่ยที่สิงคโปร์เดี๋ยวเอามาแนะนำถ้ามีเวลาจะทำคลิปให้ ใครอยากรู้เรื่องอะไรถ้าพี่กี้ตอบได้ก็ยินดีนะคะ ยินดีที่รู้จักทุกคนค่ะ